มาตีโค้งเป็นรถพ่วงเลย แต่แต่อย่างเงี้ยอย่าไปเบียดเยอะดินเขาฟูๆอันตรายไปเลยทีเดียวรวดเดียว เดี๋ยวดับนะรวดเดียวเลย
เออต่อไปได้ เขียนจุดใหญ่เลย
แล้วติดพุงเลยเนี่ย
ใหญ่หน่อยเลย
เพื่อนดูดิเนี่ย อ่ะคลิปนี้เราให้พี่โอขับเทรลเลอร์รถหนักครั้งแรกในชีวิตนี่ปิวด้วยเออ
เปิดไฟไหม
ระวังด้านข้าง ระวังข้าง ระวังข้างซ้ายขวาแล้วระวังข้างบนด้วยเวลาลากไปอ่ะเราต้องมองมองเผื่อไปเลยในพุ่มไม้มีกิ่งใหญ่ไหม ดูดีๆ ตรงไหนรู้สึกว่ามันเสี่ยงเราก็ไม่ไป
ลง
ลงเดินเลยเพราะถ้าโค่นคว่ำขึ้นมาไปเอียงในน้ำมาเสียของ เนี่ยพยายามมองกระจกบ่อยๆระวัง รถข้างหลัง
หลุมเหลือมไม่ต้องหลบใช่ป่ะลงใช่ไหม
แล้วก็ชายชายนาเนี่ยอย่าไปแอบเยอะบางทีดินมันฟู อ่ะสวยอยู่ ไป ขับได้ก็ไปทำใบขับขี่เลย
โอ้ไม่เอาปะ
<laughs> ถ้าขับได้นี่สบายเลยนะเนี่ย ขับได้นี่ผมไม่ต้องทำอะไรเลยคันนี้โอ้เกี่ยวได้เลยได้คันนี้เรานอนจุ้ยเลย มันเป็นแผนอะหัดให้เป็นให้หมดอะ <laughs> ไม่ต้องกักกันสอนให้เป็นให้หมด
ไม่เอาไม่เอาปะ
แทนมือเราได้ อ่ะ
ไหนจะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะลงไปบอกลายแล้วเวลาเลี้ยวอะโอ พยายามอย่าลัดโค้งหน้าตกไม่เป็นไรอย่าให้หลังตกด้านข้าง เลี้ยวซ้ายก็มองกระจกซ้าย เนี่ย จะเห็นชุดล้อเพื่อนๆ ให้หน้ายื่นเผื่อเอาไว้อย่าเลี้ยวอย่าเลี้ยวลัดโค้ง อันตราย เพราะเรา มีของอยู่บนรถถ้าเกิดมันเอียงขึ้นมาเนี่ยมันความเสี่ยงสูงมาก ไว้ใจดินไม่ได้ เห็นไหมมองดูอ่าแหละ
กระจกแตกกันเลย
เออดูดีแล้วกันนั่นแหละมองในกระจกแบบนั้นแหละ ไปแจ๋วอยู่ได้อยู่นะเนี่ย เออ
ไม่ได้
เฮ้ย นะครับลากรถเกี่ยวก็ระวังด้านบนระวังข้างระวังรอบตัวแหละ สังเกตดีๆกิ่งมงกิ่งไม้เดี๋ยวไปฟาดนู่นฟาดนี่นะครับ เดี๋ยวจะไปดูอ่าตรงนั้นโค้งหักศอกนะ เผื่อได้โยกได้ไม่จำเป็นต้องเลี้ยวทีเดียวถ้าเลี้ยวทีเดียวมีสิทธิ์ลัดโค้งมีสิทธิ์พลิกคว่ำได้ เดี๋ยวจะลงไปดูลายพี่โอเลี้ยวดิ เอาละเพื่อนๆจะถึงแล้วโอ ถ้าจะเลี้ยวซ้ายถ้ากลัวไม่พ้นก็ เผื่อเบียดเบียดมาทางขวาหน่อยแต่ดูดินด้วยนะว่ามันเหยียบได้ไหมดินฟูไหม เนี่ยมาเดี๋ยวลงไปดูทางล่างเลยดูสเต็ปด้านล่างบ้างดิ
โอ้โค้งไปเลยเธอ
เออนี่โค้งมันเลย
โน่นตีโน่นเลยหัวเรา
อุต อุตส่าห์ขู่อุตส่าห์ขู่เพื่อนๆแป๊บนึง มาตีโค้งเป็นรถพ่วงเลย แต่แต่อย่างเงี้ยอย่าไปเบียดเยอะดินเขาฟูๆอันตรายไปเลยทีเดียวรวดเดียว เดี๋ยวดับนะรวดเดียวเลย อ่าเนี่ยคือโค้งกว้างแล้วก็เผื่อๆเงี้ยคืออย่าไปลัดมุมอย่าแบบแบบนั้น เฮ้ยเด็กคนนี้มันได้นี่ว่าเพื่อนๆ ไป
โอ้ยโค้งใหญ่ สอบใบขับขี่ก็เลี้ยวได้
<laughs> แต่เมื่อกี้เนี่ยไปเบียดทางนั้นเกินไปถ้าพอก็ไม่จำเป็นต้องไปเบียดขนาดนั้น
เอ้ยเราเผื่อไว้ไง
โอ้โหเผื่อตัวลูกเลยอ่ะ อย่าไปเลยบึ๊ดต้องให้ได้รอบมัน
โอ้โห
ไปอ่ะปื๊ดแล้วใส่ไปเลย เหยียบอีกเหยียบอีกถ้าจะใส่เกียร์
ไปค่อยๆไปไม่ได้ไงไอ้สาวอ่ะ
มัน มันก็ได้แต่คือแบบ ไม่รู้ <laughs> ก็ขับคนละ step อ่ะเออมันต้องมีรอบของเขาอ่ะของรอบของรถอ่ะ
เออขับไปไม่ได้ไง
เหมือนต่อเกียร์ไปขึ้นไปเรื่อยอ่ะอืดอืดอืดอ่ะ ไปนั่นแหละ
รถยนต์ยังขับไม่เป็นแล้วไงมาขับสิบล้อสิ
เอา ไปเถอะเหมือนกันแหละ <laughs> เอาผมเออเพื่อนๆนะดอสก็ให้ นี่ขับรถสิบล้อก่อน ขับรถยนต์จริงๆแล้วเพื่อนเล่าให้ฟังผมขับสิบล้อก่อนขับรถยนต์นะขับรถยนต์ไม่เป็นเลยหัดสิบล้อเลยเพราะว่า น้าเขาสอน ขับครั้งแรกขับได้แค่เกียร์สี่เองฮิโน่อะกลัว <laughs> รู้สึกอุ้ยทำไมมันแรงจังโอ้เนี่ยเวลาเลี้ยวเงี้ยดูซ้ายมือเนี่ยดู
เฮ้ยซ้ายมือโล่ง ขวาเนี่ย
เออผ่านเราเคยผ่านอยู่อะ นั่นแหละ ไป เนี่ยยังว่าออกโค้งก็บืดเลยอย่าบืดไปเลยบืดบืดอีกทีบืดอีกอีก เออใส่เกียร์ปุ๊บใส่ให้ไวเออ
ตรงมันเป็นเนินนะดิจะส่งไปทำไมเอ้า
อ่าเชื่อเจเดี๋ยวเกิดไปขับรถนงรถหนักปุ๊บ จังหวะพื้นที่บางพื้นที่รอบห้ามตกอะ ต้องเร็ว
เฮ้ยเขาทำถนนดีไปแล้ววะ
ฮะ
เขาทำถนนยังดีแต่
อืมอ่ะไปเพื่อนๆชิวได้อยู่อย่างเงี้ย อย่าเหม่อแล้วกัน
อย่างนี้เออ
อ่าไปฮะ แล้วทางแถวบ้านผมทางซอกแซกไงเพื่อนๆ แล้วอย่างเรารถหนักอะโอ ไม่ต้องไปหลบ คืออย่างมุดเจอรถสวนอะไรเงี้ยถ้าเขารถเล็กกว่าเราอ่ะเดี๋ยวเขาหลบให้เราเองไม่ใช่ว่าเราไปเต็มทางแล้วไปหลบเขาคือแบบ เนี่ยอย่างอย่างเงี้ยพื้นที่สุ่มเสี่ยงเพื่อนไม่จะไปแอบเลาะหลบเพื่อที่ให้แบบอีโก้งแทรกไปอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่เดี๋ยวเราต้องนู่นนะหาตามซอยอะไรอย่างนั้น ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าทำเป็นนักเลงเนี่ยเต็มถนนไปเลยมันไม่ใช่ครับมันหลบเข้าไป ตามหลักแล้วรถใหญ่รถหนักเนี่ย รถรถที่อ่ะ อย่างที่ผมวิ่งดินก็อยู่ส่วนมากรถเบาจะหลบใช่ไหมนาเขาจะสอนบอกรถเบาต้องหลบรถหนักหน้าอะไรอย่างเงี้ย มันก็คือเรื่องจริงเลย
จะยกคันเร่งจะดับมาเนี่ย
อ้าวก็เลี้ยงดูดิ เดี๋ยวก็รู้ไง เกียร์อะไรอ่ะต้องปลดเอ้ยไม่ต้องปลดหรอกไปเถอะ
สาม
ริวไปเลยดังโค้งเนี่ยถ้ามั่นใจอ่ะ
เรา โอ้ยไม่เข้าใจเลย เร็ว
<laughs> ต้องมันมันต้องเหยียบคันเร่งช่วงเลี้ยวอ่ะรถบิดตัวจะกินกำลังเครื่อง อย่างโค้งปุ๊บแล้วก็เหยียบคันเร่งเลี้ยงเลี้ยงรอบๆหน่อย
ไม่ได้ เคย ทีเราหกล้อจะล่วงคลองเลยอีตองโค้งเลย
อืม อย่าไปกลัวสิ ได้ไหม <laughs> กลายแล้วเพื่อน แล้วแต่เราก็ต้องดูด้วยอย่าไปจะวนเลี้ยวเหวี่ยงจนต้องระวังรถเกี่ยวด้วยนะมันมีอยู่บนนะคือแบบพอดีพอดีไม่ได้ริวจนแบบ เฮ้ยพี่การบอกให้กูริวโค้งใส่แต่เต็มดอกรักเลย กระจายใบเบื้องเลยนะใส่ไปดิเดี๋ยวไปกดไป อ่า
เฮ้ยไปเว้ย
เอาแล้วจะออกแล้วจะออกประกอบแล้วปุ๊บอย่างโค้งแล้วแล้วก็บืดแล้วก็เหยียบ อืม โห พุงกระเพื่อมเลย
อ้าวไหนอะ
ดูเนี่ย หมดแล้วมั้งพวงมาลัย
กักตุนไว้ช่วงหน้าหนาวอ่ะ
<laughs> เออ
เหมือนหมีอ่ะหมีก็ต้องตุนอาหารไว้ช่วงหน้าหนาว
เออ จัดไป ระวัง
พอร้อนปุ๊บเดี๋ยวมันก็จะ
เออ
ค่อยๆละลายไปแต่นี่มันจะละลายเปล่า
กักเก็บไขมันไว้ไง
เออ
แอบไปตบแซลมอนที่ไหนมากินวะเนี่ย <laughs> พี่หมี อ้าวโค้งนี้ เนี่ยอย่างเงี้ยปุ๊บพอดูแล้วมั่นใจปุ๊บเหยียบไปเลยปึ๊ดโอ้ปึ๊ดเลี้ยวปุ๊บ อย่าเลี้ยวเกิน
อืม
อันเนี้ยเลี้ยวเกิน
เดี๋ยวเกินไปหน่อย
อ่า
อย่ากดดันกันสิ
ไม่กดดันหรอกไปเถอะ ใช้ความรู้สึกแบบ ไม่ต้องไปกังวลว่าเฮ้ยปั่นพวงมาลัยไปเท่าไหร่แล้วอะไรเงี้ยดูข้างหน้าว่ารถหันยังไงเออถ้ามันหันไม่พอแล้วค่อยเลี้ยงพวงมาลัยไปงี้เดี๋ยวหน้าก็หันไปเองอะ
อืม
อ่า แล้วเวลาเลี้ยวต้องมองกระจกข้างขวาเลี้ยวขวามองกระจกขวา เลี้ยวซ้ายมองกระจกซ้าย ดูข้างรถว่ารัดไหมเบียดไหมอะไรอย่างเงี้ยเราเราใหม่ๆอ่ะขนาดพี่ดูทุกวันเลยไอ้ดูทุกครั้งเลย จะออกประกอบแล้ว เนี่ยโคตรกันดารเลยเพื่อนๆอ่ะ สบายแล้วครั้งเนี้ย
จบที่อยู่
เอาละครับเพื่อนๆ ออกมาสู่ถนนคอนกรีตได้แล้ว ก็ หลักการเลี้ยวส่วนตัวนะเอาส่วนตัวนะ หัวเราตัวเราอะเลยไปครึ่งถนนแล้วเราก็เลี้ยว จะไม่ค่อยลัดโค้งดูเอาแล้วแต่มุมถนน เนี่ย แต่หูถนนกว้างอยู่เนี่ยเราเลยไปเนี่ย อ้าวเลี้ยวเลย ปึ๊บเบาเบรก อ่ามันเป็นฉากถ้าเลี้ยวไม่พ้นเราก็โยกถอยหลังคืนพวงมาลัย พอ พออ่าแหละ เลี้ยวไม่พ้นก็เผื่อโยกเพื่อนๆอย่าไปลัดโค้งเสี่ยงฝึกให้เป็นนิสัย ไป เอาละขับไปถึงอู่เลยนะ
เอาได้
เอาละ
ออกไปแค่มะม่วงนี่
ฮะ เขาไปเก็บมะม่วงเราหลบเขาก่อน ตอนนี้พื้นแข็งเราค่อมค่อมกึ่งกึ่งหลบเขาได้ <laughs> อ๋อก็อ๋อ ไปต่อเกียร์เลย บึ๊ดเอาพอเสียงเครื่องร้อยแล้วเอาใส่บึ๊บปล่อยคลัตช์บึ๊บเหยียบเลยเหยียบไปเลยบึ๊ดเอาใส่ เออ ฟังเสียงเครื่องอ่ะ บึ๊ด โกงขวางซะแล้วแต่เขาน่าจะหลบเราโอ้
โหลดปะ
ตะคุย แหมพี่โอจะต่อเกียร์มันๆซะหน่อยเพื่อนๆ บีบแต่เลยคนบ้านเราอะแกล้งเลย
มันต้องผิด
<laughs> แล้วเวลาเบรกอะโอมเป็นเบรกจิฟฟี่นะเราอย่าไปเบรกแบบจิกจิกอย่างนี้ไม่เหมือนรถยนต์เรากดไว้แล้วเราก็เดี๋ยวเขาเดี๋ยวเบรกจะดูดไปเองแล้วเราค่อยๆเน้นถ้าอยากให้อยู่เราก็ค่อยเน้นลงไป นิ่ง
เนี่ยเหรอ
ๆเออ ค่อยๆกดลงไปกิ๊กหนึ่งอะ ต้องฝึกเบรกฝึกเอ้าตะโลดนี่หว่า
แล้วตะโลด
ไปเลยบึ้ดเลยพ้นโอ้
คุณ
คอนกรีต <laughs> เอาไป อันนี้เกียร์อะไรเกียร์สองเหรอสาม
สาม
อืดเหยียบไปเลย อีกอีก อ่ะลอยแล้วพอเออ เวลาเหยียบคลัตช์ถ้าจะไม่ให้รถแบบ อย่างเงี้ยแบบบึกหัวอย่างงี้นะค่อยๆกดลงไป อ่ะลองได้ถ้าเกิดถ้าเกิดกระแทกคลัตช์ไปเลยมัน เหมือนแบบ อย่า ให้มันสัมพันธ์กันนะโอ
อ๋อ
ยกคันเร่งยกคันเร่งเหยียบคลัตช์แต่เหยียบลงไปนุ่มๆเวลาปล่อยก็ปล่อยปึ๊กไปเลย จะได้ไม่เป็นการเลียคลัตช์อ่ะ เกียร์อะไรเนี่ย
สี่
สี่
ไม่สี่ก็พอแล้ว
<laughs> แต่ว่า
เฮ้ยกงไอ้โก้ไอ้ตีหมาเนี่ยจะหยุดไปทันกันเข้า
<laughs> สวยไหมตีไอตีมันแรงด้วยเนาะ
ไอ้กลัวใครกลัวไอ้ตีเนี่ย
<laughs> แล้วยังจะแซงอ่ะถ้ามันอืดก็เชนเกียร์ได้แต่ก็ต้องดูคะเนรอบด้วยต้องรู้รอบด้วยนะถ้าเกิด เดี๋ยวเครื่องฮืออย่างเงี้ยนะ
เฮ้ยเคยเล่นเกมขับรถอยู่
เอ้ยเออเอออ่าได้มีทักษะจากการเล่นเกมใช่ไหม เอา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 
สบาย
เออเข้าหมู่บ้านแล้วเพื่อนๆ รถเราเกียร์หนึ่งรอบช้าเพราะไม่มีเกียร์ slow ถ้าเกิดเราเหยียบเกียร์หนึ่งแรงเกียร์สองจะไม่เข้าเลย อ่านั่นแหละเลย
ไปไปดีกว่า เดี๋ยวไม่ทัน
อ๋อ อืมค่อยๆไปก็ได้ เดี๋ยวเอาไปทันในหมู่บ้านเผื่อรถซิ่งเผื่อรถซิ่งพิจิตรเข้า
รุ่น มันรุ่นซิ่งมันเยอะดิ
วัยรุ่นเยอะเหลือเกิน เบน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 แง่แง่แง่เลยนะขี่อ่ะกล่องนี่เพื่อนๆกล่องนี่ตัดปั๊บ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 เลยเดี๋ยวไอ้เว็บร้อยสิบยอดฮิตเนี่ยตัวไอ บนสะพานหน้าวัดเนี่ยประจำ ทัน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 นี่แหละ <laughs> สุดจริงๆอุ้ย
ใจมันรัก
จะถึงอู่แล้วเพื่อนๆ
หลอดแล้ว
ไปรอตายรอตายเนี่ยโค้งนี้ระวังโอเขาชอบลัดโค้งกัน
เฮ้ย
รถยนต์นะชอบลัดโค้งมาเลนนี้เพื่อนๆ โอ้ย ใส่ไปเกียร์ดิ
หืม
ใส่ไปเกียร์เกียร์สี่ค่อยๆไปได้
นี่แน่ แรงกำลังดีเรือเราไม่ตก
<laughs> พี่เราไปตก โอเคจัดไป
อันไหน
นั่นน่ะเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเจอแบบบึ้นเลยเขามาไวไงเราต้องระวังนะเพื่อนๆ
มา
ถึงอู่แล้วข้างหน้าก็ถึงแล้ว คลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละ ให้ดูพี่โอขับหน่อย รู้สึกไงเก่งเลยดิแรกๆเก่งบ้างไหมเก่งไหม
โอ้โหจะเสร็จแล้ว
<laughs> แทบเสร็จเลยก็ <laughs> เก่งแทบเสร็จเลยว่าสั้น
อื ม
อ่าถึงอู่เราแล้ว
มาชิง ของกลางลิ้นก่อนเลยเรา
ก็ คลิปนี้ประมาณนี้ฮะ เบา ลอย ชิงแก้ว
เอ้ยไม่ชึกแล้วเว้ย
โอ้ เออแหละเบรกงั้นแหละไปแล้วเพื่อนคลิปนี้ประมาณนี้สวัสดีครับ